นะครับ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ เกี่ยวข้าวปนในแปลงตะกร้านะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ หอบหนึ่ง บ่หลายแต่ก็บ่น้อยนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมนะครับ นะครับ จากที่พ่นกระดูกิดีนะครับ เรียบร้อยนะครับ บ่เอาออกบ่ได้นะครับ มันจะเป็นโรคติดต่อนะครับ มันจะหล่นจะร่วงจะเหี่ยไปทีละห่วงสองห่วงก็จะหลายเองนะครับ เพราะฉะนั้นต้องกำจัดนะครับ เพราะเขาคือจุดอ่อนนะครับ ต้องกำจัดจุดอ่อน เรียบร้อยครับ ประมาณนี้นะครับ ทุกความพยายามต้องมีความสำเร็จ